เธอคนนี้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของบริษัทโฟลีฟเทคโนโลยี เธอคนนี้เป็นพี่สาวฝาแฝดของหัวหน้าตระกูลยศบะคนปัจจุบันอย่าง Yotsuba Maya เธอคนนี้เป็นผู้ครอบครองเวทมนต์แทรกแซงทางจิต และเวทมนต์แทรกแซงทางจิตวิญญาณที่มีความแข็งแกร่งมากที่สุด ตัวละครที่มีความสวยงามที่โดดเด่น และมาพร้อมกับความแข็งแกร่งทางเวทมนต์ที่สุดยอด ตัวละครตัวนี้ก็คือ ผู้ปกครองแม่น้ำแห่งการลืมเลือน ชิบะ มิยะ
みゆき？達也、身分をわきまえなさい。
失礼しました。
ここは穂波に任せれ。
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสุBasSenpaiนะครับกับซีรีส์ของมาโฮกะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มากับตัวละครนะครับผมก็คือชิบะมิยะหรือว่าโยสึบะมิยะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับก็เป็นพี่สาวฝาแฝดเนาะของตัวละครมายะ ซึ่งก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมีบทน้อยมากๆแล้วก็มีเงื่อนงำค่อนข้างที่จะนิดหน่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่า ก็มีเงื่อนงำพอสมควรแล้วก็มีปริศนาพอสมควรเลยสำหรับตัวละครตัวนี้ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าประวัติหรือว่าข้อมูลของตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากมายอะไรแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวละครที่มีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆแล้วเรามาดูข้อมูลของตัวละครชิบะมิยะกันครับ เบื้องหลังและพื้นหลังของตัวละครชิบะมิยะ ตัวของมิยะเป็นลูกสาวของยสึบะเกนโซ ซึ่งเธอเนี่ยเกิดมาในฐานะของลูกสาวฝาแฝดน้องสาวฝาแฝดของเธอก็คือ Yotsuba Maya โดยมิยะนั้นแต่งงานกับชิบะทัตสึโร่ตามคำสั่งของตระกูลโยสึบะ ในการแต่งงานครั้งนี้ก็เพื่อแย่งชิงข้อได้เปรียบทางพันธุกรรมที่มีค่าของชิบะทัตสึโร่จะกล่าวได้ว่าการแต่งงานครั้งนี้ไม่ได้มาจากความต้องการของเจ้าตัวแต่เป็นคำสั่งจากตระกูลโยสึบะเธอเลยต้องทำตามเพื่อเป็นการสร้างสายเลือดและก็สร้างพันธุกรรมที่แข็งแกร่งขึ้นมาในการสืบทอดตระกูลโยสึบะคนต่อๆไป แล้วก็เนื่องจากความใกล้ชิดของเกนโซกับคุโดเรสึตัวของเรสึนั้นจึงกลายเป็นครูส่วนตัวของมายะและมิยะในช่วงเวลาสั้นๆในตอนที่พวกเขายังวัยเยาว์ ตัวของมิยะนั้นได้ให้กำเนิดทัตสึยะลูกชายของเธอเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 2079 และหลังจากนั้นเธอก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวที่มีชื่อว่ามิยุกิในอีก 11 เดือนต่อมาในวันที่ 25 มีนาคม ปี 2080 และในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเมื่อปี พ.ศ. 2062 หลังจากที่น้องสาวฝาแฝดได้รับการช่วยเหลือหลังจากที่เธอเนี่ยถูกลักพาตัวไปพ่อของมิยะนั้นได้ขอให้เธอใช้ความสามารถ Mental Interference Magic หรือว่าเวทมนต์ในการแทรกแซงจิตใจกับน้องสาวของเธอ ที่พ่อของเธอขอให้เธอทำอย่างนี้ก็เพราะว่า มายะน้องสาวของเธอนั้นใกล้จะเสียสติจากประสบการณ์ที่เธอถูกดาฮานลักพาตัวไปทดลองสิ่งนี้มันทำให้เกิดความทรงจำอันเลวร้ายให้กับน้องสาวของเธอ ตัวของมิยะนั้นก็เลยได้ใช้ความสามารถในการแทรกแซงทางจิตวิญญาณกับน้องสาวของเธอ แต่เนื่องจากในตอนนั้นมิยะไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างความทรงจำของมายะได้ความทรงจำทั้งหมดของมายะจึงถูกเปลี่ยนแปลงเป็นข้อมูลทั้งหมดเลย ในการเปลี่ยนแปลงความทรงจำให้กลายเป็นข้อมูลครั้งนี้ ก็จะมีทั้งในเรื่องการปิดบังข้อมูล การปิดผนึกข้อมูล การเปลี่ยนแปลงข้อมูล เพื่อที่จะไม่ให้มายะเนี่ยต้องมาประสบพบเจอกับความทรงจำที่โหดร้าย เพื่อไม่ให้มายะต้องตกอยู่ในภวังค์ของความสิ้นหวังจากสิ่งที่เธอได้ประสบพบเจอมา แต่ก็ด้วยความที่ความทรงจำและประสบการณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างบุคคล สร้างบุคลิกภาพของบุคคล ในการที่มิยะนะครับใช้ความสามารถนี้กับน้องสาวของเธอเนี่ยในอีกแง่หนึ่งก็เปรียบเสมือนกับว่ามิยะเนี่ยเป็นคนฆ่าน้องสาวของเธอเองเลย และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ตัวของมิยะได้รับผลกระทบอย่างมากจากสิ่งที่เธอทำลงไป เนื่องจากที่มิยะใช้ความสามารถทางเวทมนต์ของเธอมากจนเกินไป โดยที่ไม่ระมัดระวัง มันก็เลยส่งผลให้สุขภาพของเธอนั้นแย่ลงแล้วก็ทรุดโทรมลงอย่างหนักเลย อันเนื่องมาจากผลกระทบจากเวทมนต์ที่เธอใช้ แล้วก็ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้น ตัวของมิยะแล้วก็มายะเนี่ยก็ไม่เคยที่จะคุยกันดีๆเลย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ตึงเครียดกันอย่างหนัก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่สามารถย้อนกลับให้กลายเป็นเหมือนวันวานได้ ที่ทั้งสองเคยเป็นพี่น้องที่รักกันมาก แต่ในปัจจุบันความสัมพันธ์ของทั้งคู่เรียกได้ว่าแทบจะตัดขาดออกจากกันเลย และในบทระลึกความหลังหรือบทย้อนรอยอดีต ตัวของมิยะ ทัตสึยะ มิยุกิ และโฮนามิ ได้ไปที่โอกินาวาซึ่งเป็นการพักผ่อน ในตอนที่ทั้ง 4 คนนะครับกำลังนั่งเรือแล้วก็พักผ่อนอยู่นั้น พวกเขานั้นถูกโจมตีโดยเรือดำน้ำของศัตรูเพื่อพยายามลักพาตัวพวกเขา แต่ว่าก็ถูกขัดขวางโดยทัตสึยะ ทัตสึยะใช้ความสามารถในการสลายในการแยกขีปนาวุธออกจากกัน และในเหตุการณ์ในวันก่อนที่จะมีศึกของที่โอกินาวาตัวของมิยะนั้นได้รับโทรศัพท์จากมายะ ตัวมายะโทรมาหาพี่สาวของเธอนะครับ ก็มีทั้งเรื่องของการจัดที่พักพิงให้ การบอกนั่นบอกนี่นะครับ ผมบอกเหตุผลต่างๆนานา บอกสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ ผมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น และในตอนที่มิยะเนี่ยเข้ามาที่ฐานแล้วนะครับ สัญชาตญาณของเธอเนี่ยสัมผัสได้ว่าศัตรูเนี่ยแทรกซึมเข้ามาในฐานแล้ว มันจึงทำให้เธอมิยุกิแล้วก็โฮนามิเนี่ยต้องปะทะกับศัตรู และสุดท้ายเนี่ยก็ถูกยิง แต่ว่าตัวของทัตสึยะเนี่ยก็ได้ใช้ความสามารถรีโกหรือว่าความสามารถฟื้นฟูกับพวกเขาเป็นครั้งแรก และทัตสึยะเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกับคาสมะในการขับไล่ศัตรูที่บุกรุก ขณะที่ทัตสึยะเนี่ยกำลังออกไปต่อสู้ ตัวของมิยะก็เปิดเผยให้กับมิยุกิฟังว่า ตัวของเธอนั้นทดลองกับทัตสึยะต่างๆ นานามากมาย และด้วยผลจากการทดลอง อารมณ์เดียวที่หลงเหลืออยู่ในตัวทัตสึยะก็คือความรัก และก็ความอยากปกป้องตัวของมิยุกิ ซึ่งเป็นอารมณ์เพียงหนึ่งเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ในตัวของทัตสึยะ ซึ่งตัวของมิยะเนี่ยก็ได้มีการเล่าให้น้องฟังนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ ในเหตุการณ์การต่อสู้กับข้าศึกในครั้งนี้ ตัวของมิยะได้มีการสูญเสียก็คือสูญเสียผู้พิทักษ์ของเธออย่างตัวของโฮนามิไป ตัวของโฮนามินั้นเข้าร่วมการต่อสู้ทัตสึยะ ตัวของโฮนามินั้นใช้ความสามารถที่มากจนเกินไปมากเกินกว่าที่ร่างกายแล้วก็อายุขัยของเธอจะสามารถใช้งานได้ จนในที่สุดแล้วตัวของโฮนามินั้นก็ได้เสียชีวิตไปในเหตุการณ์ครั้งนี้ ซึ่งก็จะเป็นการสูญเสียผู้พิทักษ์ของมิยะไปครับ แล้วก็หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปค่อนข้างนาน ตัวของมิยะเนี่ยเคยสอนมิยุกิเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์ของเธอด้วย แต่ก็เนื่องจากที่มิยะเนี่ยมีอาการป่วยครับจากการที่ใช้เวทมนต์มากจนเกินไป จนมันกลายเป็นภาระหนักอึ้งให้กับร่างกายของเธอ ตัวของมิยะนั้นก็เลยได้ใช้เวลาฝึกสอนมิยุกิแล้วก็มีเวลาในการสั่งสอนมิยุกิน้อยมากๆ จะถือได้ว่าได้ใช้เวลาร่วมกันแค่เพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง เมื่ออาการของมิยะแย่ลง ตัวของเธอนั้นถูกส่งไปที่อิสุเวลาเพื่อเป็นการพักรักษาตัว ระหว่างที่มิยะอยู่ที่อิสุนั้น มีความพยายามในการลักพาตัวเธอถึง 3 ครั้งเลยทีเดียว แต่ว่าความพยายามในการลักพาตัวทั้งหมดเนี่ยก็ถูกขัดขวาง โดยระบบรักษาความปลอดภัยที่ตระกูลยศสึบะมีให้ แล้วก็เมื่ออาการป่วยของมิยะแย่ลงไปอีกเนี่ย ตัวของมิยะนั้นก็เลยต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาถึง 2 ปี แต่ก็ด้วยความที่มิยะนั้นป่วยมาเป็นเวลานาน แล้วก็ภาระร่างกายเนี่ยค่อนข้างที่ถึงขีดจำกัดแล้วจนในท้ายที่สุดแล้วตัวของมิยะเนี่ยก็เสียชีวิตลงในปี 2094 ครับ นี่ก็คือพื้นหลังนะครับของตัวละครชิบะมิยะครับหรือว่า Yotsuba มิยะ นี่ก็จะเป็นการไขข้อสงสัยของทุกคนแล้วนะครับผมว่ามิยะตายยังไงมิยะเสียชีวิตยังไงนะครับผมก็คือตัวของมิยะก็คือป่วยตายนั่นเองครับหรือว่าเสียชีวิตจากอาการป่วย เนื่องจากมีโรคมีเรื่องของร่างกายที่เกิดจากการใช้เวทมนต์มากจนเกินไป ก็โดยความที่เวทมนต์ที่มิยะใช้เนี่ยมันถือได้ว่าเป็นเวทมนต์ที่ มันดีแหละ มันมีความสามารถที่ดี แต่ว่ามันมีภาระมากจนเกินไป ความสามารถเวทมนต์ประเภทนี้เนี่ยเวทมนต์ที่ส่งผลข้างเคียงเยอะขนาดนี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นเวทมนต์ต้องห้ามเลยจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยตัวของมิยะก็ได้เสียชีวิตลงไปนะครับผมก็ทำให้เธอเนี่ยไม่มีบทบาทอะไรหลังจากนั้นเลยนะครับ ในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของตัวละครตัวนี้ ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าชิบะมิยะ หรือว่า Yotsuba มิยะ ตัวของเธอนั้นมีฉายาอยู่ 2 อย่างก็คือ Ruler of the River of Oblivion และ Mistress of Red หรือก็คือผู้ปกครองแม่น้ำแห่งการลืมเลือน และนายหญิงแห่งเลด โดยสถานะของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็เสียชีวิตไปที่เรียบร้อยแล้ว สังกัดของตัวละครมิยะเนี่ยก็คือสังกัดตระกูลโยทสึบะครับ10ตระกูลหลัก แล้วก็สังกัดตระกูลชิบะด้วย ซึ่งเป็นตระกูลสาขาของตระกูลโยทสึบะ โดยคนที่ให้เสียงพากย์ตัวละครตัวนี้นะครับผมก็คือคนคิคุโกะอินุเอะครับ ซึ่งเป็นเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุคลิกภาพของชิบะมิยะ ตัวของมิยะนั้นเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ มีผมดำขลับ มีผิวที่ขาว ดวงตาสีแดง แล้วก็มีความสวยแบบผู้ใหญ่ที่มีความอ่อนกว่าวัยถึง 10 ปี สถานะของมิยะในฐานะลูกสาวคนโตของตระกูลโยทสึบะ และเป็นพี่สาวฝาแฝดของหัวหน้าตระกูลโยทสึบะคนปัจจุบันอย่างตัวของมายะ มันจึงทำให้ตัวของมิยะนั้นมีความมั่งคั่งมากมาย แล้วก็มีอำนาจพอสมควรเลยถึงแม้จะไม่อยู่ในเบื้องหน้าก็ตาม ตัวของมิยะนั้นเป็นคนที่อ่อนโยน มีความสุภาพ และกริยาท่าทางของมิยะนั้นเปรียบเสมือนกับกุลสตรีญี่ปุ่นเลยทีเดียว และตัวของมิยะนั้นก็มีมารยาทที่สมบูรณ์แบบทั้งในการเข้าสังคมในการพูดคุยกับคนอื่นมารยาทของมิยะนั้นเปรียบเสมือนกับชนชั้นสูงเลยทีเดียวครับแล้วก็หลังจากเหตุการณ์ในการสร้างจอมเวทเทียมแล้วก็หลังจากเหตุการณ์ฝันร้ายในปี 2062 เนี่ยหลังจากเหตุการณ์ทั้งสองนั้นนะครับผมมันทำให้มิยะเนี่ยค่อนข้างที่จะไร้อารมณ์เลยหลังจากที่เธอเนี่ยใช้ความสามารถในการแทรกแซงจิตวิญญาณของเธอเนี่ยกับทั้งน้องสาวของเธอแล้วก็กับทั้งลูกชายของเธอมันทำให้อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของมิยะนั้นเนี่ยกลับตาลปัตรไปทันทีเลยมันก็มีทั้งเรื่องของความรู้สึกผิดความขมขื่นต่างๆนานาเลยนะครับผมทำให้จิตใจของมิยะเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็เช่นเดียวกับตระกูลยศบะส่วนใหญ่นะครับมิยะเนี่ยไม่ได้ถือว่าทัตสึยะเนี่ยเป็นสมาชิกของครอบครัวตระกูลยศบะตัวของมิยะนั้นไม่แสดงความห่วงใยหรือว่าแสดงความรักต่อเขาเลยในฐานะลูกชายแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีข้อสังเกตมากมายเลยนะครับผมที่ดูเหมือนว่าตัวของมิยะเนี่ยค่อนข้างที่จะรักทัตสึยะพอสมควรเลยอย่างเช่นในเหตุการณ์ของโอกินาวะครับที่ตัวของทัตสึยะเนี่ยออกไปต่อสู้กับกองเรือต่างๆนานา ตัวของโฮนามิเนี่ยก็สังเกตว่ามิยะเนี่ยชื่นชมความฉลาดของลูกชายของเธอชื่นชมความสามารถของทัตสึยะนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็เป็นการตระหนักได้ว่าตัวของมิยะนั้นก็เหมือนกับแม่ทั่วไปที่มีการโอ้อวดเกี่ยวกับลูกๆของตนเองได้ แล้วก็ในเล่มที่16นะครับ Maya เนี่ยเปิดเผยกับทัตสึยะว่าตัวของเธอแล้วก็มิยะเนี่ยมีความสุขมากๆเลยที่ทัตสึยะเนี่ยได้เกิดขึ้นมาแม้ว่าทัตสึยะเนี่ยจะไม่เป็นที่ยอมรับของตระกูลแม้ว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับของครอบครัวแต่ว่าพวกเขาทั้งสองนะครับทั้งมิยะแล้วก็ Maya เนี่ยต่างรักตัวของทัตสึยะไปอย่างมากเลยแล้วก็รักตลอดเลยนะครับ นี่ก็คือในหัวข้อของรูปร่างหน้าตาแล้วก็บุคลิกภาพครับของชิบะมิยะตัวละครคุณแม่แสนสวยนะครับผมที่มาพร้อมกับความสมบูรณ์แบบมากๆความเป็นกุลสตรีที่สมบูรณ์แบบ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของความสามารถของชิบะมิยะกัน ในเรื่องของความสามารถทางเวทมนต์เวทมนต์ของมิยะนั้นนะครับผมมีความพิเศษไปอย่างมาก เวทมนต์ของมิยะนั้นไม่ได้อยู่ในจำพวกของการรับรู้หรือว่าการทำนายหรือว่าเวทมนต์ในการโจมตีแต่เวทมนต์ของเธอนั้นเป็นเวทมนต์ในการแทรกแซงทางจิต และก็เนื่องจากที่ผู้ใช้เวทมนต์การแทรกแซงทางจิตเวทมนต์ทางจิตเวทมนต์ทางวิญญาณเนี่ยมีความใกล้ชิดกับเวทมนต์มากเป็นพิเศษพวกเขาเนี่ยก็เลยมีสัญชาตญาณที่ลึกซึ้งเป็นอย่างมาก ด้วยการใช้สัญชาตญาณทางเวทมนต์นี้นะครับมิยะก็เลยรู้ว่าใครเนี่ยควรที่จะระแวงใครเป็นศัตรูใครมาดีใครมาร้ายใครมีวัตถุประสงค์ที่แอบซ่อนหรือเปล่าด้วยสัญชาตญาณของเธอนะครับผมเธอเนี่ยสามารถมองคนเนี่ยได้อย่างทะลุปลุกโป่งเลยด้วยความสามารถเวทมนต์ทางจิตและสัญชาตญาณที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดของเธอทำให้เธอนั้นได้รับสมญานามนะครับผมก็คือนายหญิงแห่งเรดโดยเรดเนี่ยเป็นหนึ่งในแม่น้ำทั้ง5ในตำนานกรีกครับซึ่งเป็นแม่น้ำในนรกโดยแม่น้ำนี้นะครับก็จะมีความเกี่ยวข้องกับการลืมเลือนการลบล้างความทรงจำครับซึ่งมันเนี่ยจะสอดคล้องกับความสามารถของมิยะครับผมดังนั้นตัวของมิยะก็เลยได้รับสมญานามว่านายหญิงแห่งเลดครับ โดยความสามารถของมิยะที่มีเปิดเผยมาเนี่ยก็จะมีดังนี้ครับ ก็จะมีความสามารถ Mental Design Interference หรือว่าการแทรกแซงรบกวนทางจิต โดยเวทมนต์นี้นะครับเป็นเวทมนต์ต้องห้ามนอกระบบ หรือที่เรียกกันว่าเวทมนต์การรบกวนโครงสร้างทางจิตวิญญาณ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเวทมนต์เฉพาะตัวของมิยะเลย มิยะเนี่ยได้ใช้ความสามารถนี้นะครับกับทัตสึยะ ในการบังคับการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ภายในจิตสำนึกของทัตสึยะ ในการสร้างระบบลิมบิก เพื่อป้อนพื้นที่คำนวณเวทมนต์ประดิษฐ์ให้กับทัตสึยะ โดยการทดลองครั้งนี้ทำให้ตัวของทัตสึยะสูญเสียความปรารถนาอันแรงกล้าไป เว้นแต่ความรู้สึกรักที่มีต่อน้องสาว โดยมิยะเนี่ยได้ใช้ความสามารถนี้นะครับผมในอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์ของ Maya มิยะเนี่ยได้ใช้เวทมนต์นี้นะครับในการเปลี่ยนแปลงความทรงจำประสบการณ์ทั้งหมดของ Maya นะครับผมให้กลายเป็นข้อมูล แต่ถึงแม้เวทมนต์นี้นะครับจะมีความทรงพลังแค่ไหนก็ตาม มีความพิเศษแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามันก็มีข้อเสียแล้วก็มีผลข้างเคียงด้วยเหมือนกัน ผลข้างเคียงของเวทมนต์นี้นะครับผมก็คือมันทำให้มิยะเนี่ยอ่อนแอลงครับ มันทำให้ร่างกายของผู้ใช้เนี่ยทรุดโทรมลงอย่างหนักมากๆ ความสามารถต่อไป เกตประตู ด้วยเวทมนต์การรบกวนโครงสร้างทางจิตของมิยะ มันทำให้มิยะเนี่ยสามารถเข้าไปจัดการ ควบคุม แล้วก็บังคับจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ นี่ก็จะเป็นความสามารถของชิบะมิยะครับผมหรือว่า Yotsuba มิยะนั่นเอง ความสามารถของตัวละครตัวนี้นะครับผมก็มีปรากฏออกมาแค่นี้เท่านั้นเองครับผมเพราะว่าบทบาทตัวละครตัวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยซะเหลือเกินจริงๆครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของมิยะกับตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะมีไม่กี่ตัวครับ ตัวละครที่1เนี่ยก็คือตัวของชิบะทัตสึยะ ทัตสึยะเนี่ยเป็นลูกชายของมิยะครับ มิยะเนี่ยก็ปฏิบัติกับลูกชายของเธอนะครับผมเปรียบเสมือนกับว่าไม่มีตัวตนเลย มิยะเนี่ยปฏิบัติกับทัตสึยะนะครับผมเปรียบเสมือนกับว่าไม่ใช่ลูกชายของตนเอง มีทั้งการไม่ยอมรับว่าเป็นลูก มีทั้งไม่เรียกว่าลูกไม่เรียกชื่อเลยนะครับ แต่ว่าก็มีการเปิดเผยในภายหลังนะครับผมว่ามิยะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรักลูกชายของเธอมากๆเลย ตัวละครตัวที่2เนี่ยก็คือชิบะมิยุกิ ตัวของมิยุกิเนี่ยเป็นลูกสาวนะครับของมิยะ โดยตัวของมิยุกิเนี่ยก็เกิดมานะครับผมพร้อมกับสืบทอดความสามารถทางเวทมนต์ของมิยะมาด้วย โดยตัวของมิยุกิเนี่ยก็เป็นลูกสาวนะครับผมที่มิยะภาคภูมิใจก็เพราะว่า มิยุกิเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะสืบทอดตระกูลยศบะคนต่อไปนั่นเอง ความสัมพันธ์กับตัวละครตัวที่3นะครับผมก็คือโฮนามิ โฮนามิเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ของมิยะครับ โดยโฮนามิเนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับผมทั้งการดูแลตัวของมิยะ ปกป้องมิยะนะครับผมด้วยชีวิต มันทำให้ตัวของโฮนามิแล้วก็มิยะเนี่ยอยู่ด้วยกันบ่อยมากๆเลยนะครับผมแทบจะตัวติดกันอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว ความสัมพันธ์กับตัวละครตัวต่อไปนะครับผมก็คือตัวละครโยทสึบะ มายะ ตัวของ Maya นะครับผมเป็นน้องสาวฝาแฝดของมิยะครับ ในอดีตทั้งคู่นะครับผมเคยรักกันดีมากๆเลย เป็นพี่น้องที่รักกันมากๆ แต่ว่าก็เนื่องด้วยจากอุบัติเหตุต่างๆนานานะครับผมทำให้ปัจจุบันเนี่ย พี่น้องสองคนนี้นะครับผมไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ มีความตึงเครียดไปอย่างมาก จนในท้ายที่สุดแล้วนะครับผมสองคนนี้เนี่ยก็ยังไม่คืนดีกัน ก็ยังไม่กลับมารักกันเหมือนเดิมนะครับผมจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ สูญเสียไปซะแล้ว ความสัมพันธ์กับตัวละครต่อไปเนี่ยก็คือตัวของทัตสึโร่ครับหรือว่าชิบะทัตสึโร่ ตัวของมิยะเนี่ยแต่งงานกับทัตสึโร่นะครับผมเนื่องจากเป็นคำสั่งของตระกูลยศบะในการที่จะพัฒนา DNA นะครับผมพัฒนาพันธุกรรมในการที่จะมีลูกนะครับผมที่แข็งแกร่งออกมานั่นเองครับเธอเนี่ยก็เลยต้องแต่งงานกับทัตสึโร่นะครับผมตามคำสั่งของตระกูล นี่ก็จะเป็นความสัมพันธ์ของมิยะนะครับผมกับตัวละครอื่นๆนั่นเองครับ ในเรื่องของส่วนเสริมของตัวละครตัวนี้นะครับก็มีเพียงแค่อย่างเดียวก็คือตัวของมิยะและก็มายะเนี่ยเป็นฝาแฝดคู่แรกครับผมที่ปรากฏขึ้นมาในซีรีส์ส่วนคู่อื่นๆนะครับผมก็จะมีตามมาทีหลัง อย่างเช่นตัวของอายาโกะฟุมิยะมีทั้งมิเกลอาโตนิโอ แล้วก็จะมีทั้งคู่ฝาแฝดนะครับผมอย่างคาซึมิแล้วก็อิซึมิ แต่ว่าถ้าพูดถึงในเรื่องคู่แรกที่ปรากฏขึ้นมาเลยเนี่ยก็จะเป็นคู่ของมิยะกับมายะ นี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับผมของตัวละครชิบะมิยะหรือว่า Yotsuba มิยะนั่นเองครับก็ตัวละครตัวนี้นะครับผมข้อมูลเนี่ยก็ไม่ได้มีมากมายอะไรนะครับผมแต่ว่า ก็ค่อนข้างที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ในเรื่องของพื้นหลังประวัติต่างๆนานาเนี่ยก็สามารถ ตอบข้อสงสัยนะครับผมตอบความต้องการของหลายๆคนได้เลยนะครับผมว่าทำไมมิยะเสียชีวิตมิยะเสียชีวิตจากอะไรนะครับผมก็สามารถตอบคำถามนี้ไปได้แล้วนั่นเองครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมถ้าหากมีส่วนผิดพลาดประการใดหรือว่ามีส่วนตกหล่นยังไงเนี่ยผมต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ลงในช่องของ BasSenpai นั่นเองแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีครับ